ตัวนี้เป็นเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องมือ 38 in 1 นะฮะ เป็นเครื่องมือนะครับ เชื่อว่าจะถูกใจสาย service นะครับ สายประกอบรถเองแน่นอนนะครับ จริงๆจะมี 2 สีนะ ผมหยิบมาสีเดียวนะครับ นี่แกะมาเป็นแบบนี้ครับ คือชิ้นงานเนี่ย ชิ้นงานดู Transformer มากฮะ คือมันดูแบบ อลังการนะฮะ ดูอลังการนะครับ นี่ดูแบบเป็นหุ่นยนต์มากครับ ดูเป็น mechanic มากครับ สาย service นะฮะ สายทำรถสายซ่อม ต่างๆเนี่ย แล้วผมจะบอกว่าไม่ได้แค่กับจักรยานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไก อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่คุณจำเป็นจะต้องใช้งานเนี่ยนะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยมาใหม่นะครับ เป็น 38 ชิ้นในหนึ่งเดียวเนี่ยนะครับ คือเครื่องมือพื้นฐานเนี่ยมีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ต่างๆนะครับ ที่เราใช้ service จักรยาน 1 คันนะครับ จะเป็นไขควงปากแฉกนะครับ เป็นไขควงปากแบนนะครับนะ มีครบเลยนะครับ แล้วเนี่ยมันมีความอลังการแบบนี้ครับ มัน Transformer แบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็แกะออกมานี่แบบนี้ แล้วมันก็จะมีตัวย่อยอย่างนี้ นี่ นะฮะ มันซ่อนอยู่ในนี้ นะครับ ซ่อนอยู่แบบนี้ มันจะมี 2 ชุดประกบกันแบบนี้นะครับ จริงๆ มันจะมีชิ้นที่ถอดได้อีกนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูชิ้นนี้ก่อนนะครับ ชิ้นนี้มันก็จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นประแจดาวด้วยนะครับ ใครที่ใช้ประแจดาวเนี่ยในกับกลไกต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากนะ คือบางคนเล่นของเล่นหรือว่าเล่นกลไกแล้วมีต้องใช้ประแจดาวเยอะๆนะครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ หกเหลี่ยมเบอร์ทุกเบอร์เนี่ยมีครบเลยนะครับนะ อันนี้ชุดที่1นะครับที่แยกเปิดออกมานะครับนะ แล้วก็ส่วนตัวของมันเนี่ยนะครับ body ที่ครอบของมันเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกปากตายเบอร์ต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่เบอร์จิ๋วๆเลยนะครับ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ มันขันหัวซี่ลวดได้ ซึ่งปกติเนี่ยเครื่องมือทั่วไปเนี่ยนะครับ มันไม่มีเบอร์เล็กที่เอาไว้สำหรับขันหัวซี่ลวดนะครับนะ คือการขันหัวซี่ลวดเนี่ยบางทีเราไปออกทริปหรืออะไรต่างๆ แล้ว ลวดเนี่ยมีไปหย่อนกลางทริปเนี่ยนะครับนะ แล้วล้อมันส่ายเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องมือจิ๋วๆพวกนี้เนี่ยนะครับ service ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ยเป็นเบอร์ 10 เบอร์ 8 ที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็นตัวดัดใบดิสได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้จักรยานดิสเบรกนะครับ ร่องตัวนี้นะครับจะเป็นตัวดัดใบดิสด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านนี้ครับ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นพวกหัวหกเหลี่ยมต่างๆนะครับ ถอดออกมานะครับ แล้วก็ถอดออกมานะ แล้วก็เอามาใช้กับตัวเครื่องมือนะครับ แล้วก็นี่ มีไม้บรรทัดด้วยนะครับ ไม้บรรทัดตรงนี้เป็นนิ้วนะครับ ตรงนี้เป็นนิ้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทีเด็ด เดี๋ยวก่อน ตัวนี้มีเบอร์ 14 กับเบอร์ 15 ด้วยนะครับ เบอร์ 14 เบอร์ 15 เนี่ยใช้ขันพวกดุมจักรยานที่เป็นดุมขันน็อตนะฮะ แล้วนี่อีกหนึ่งทีเด็ดฟีเจอร์เลยนะครับ ทีเด็ดเลยตัวนี้ ตัวตัดโซ่ครับ ตัวตัดโซ่นะครับ คือตัวตัดโซ่เนี่ยนะเวลาเราไปฉุกเฉินเนี่ยได้ใช้นะครับ ไปโซ่ขาดกลางทางเนี่ยนะครับ ตัดต่อได้นะครับ คือจักรยานเนี่ยนะครับ มันเขาเผื่อโซ่ไว้แล้วนะครับ คือถ้ามันขาดข้อหนึ่งเนี่ยนะครับ เราตัดต่อเราทิ้งไปข้อหนึ่งเนี่ยได้นะครับ แล้วเราก็ เดินทางต่อได้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการทำรถใหม่นะครับ ซื้อโซ่มาใหม่แล้วต้องการตัดให้มันพอดีเนี่ยนะครับ คุณใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลยนะ ตัวตัดโซ่ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้มีขายในเครื่องมือเซอร์วิสจักรยานนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับนะ ก็นี่ทีเด็ดผมชอบอันนี้มาก อันนี้มันออกมา ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้บรรทัดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้บรรทัดได้ เป็นไม้บรรทัดบอกนะครับ บางทีเราอยากรู้สเกล อะไรต่างๆ เบื้องต้นเนี่ยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วนะครับ เป็นเซนติเมตรเนี่ย ตัวนี้มันชักออกมาเป็นไม้บรรทัดได้นะครับ ก็เราสามารถใช้วัดได้โดยประมาณนะครับนะ แล้วก็จะมีที่เปิดขวดนะครับฟักนะครับ เป็นที่เปิดขวดแหมผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับ ที่เปิดขวดนะจะเป็นปักตายเป็นตัวขันซี่ต่างๆนะครับ หัวซี่นะตัวนี้นะฮะ เป็นที่งัดยางฉุกเฉินนะครับ เป็นที่งัดยางฉุกเฉินนะครับ ไอ้จะงอยตรงนี้นะครับก็ในชุดเนี่ยนะครับ ในชุดเนี่ยมันจะมีประมาณนี้เลยนะครับ คิดดูว่ามี 38 อย่างใน 1 ชุดนะครับ ในส่วนของราคา 750 บาทนะครับคุณผู้ชมนะ อย่างดีอ่ะ อย่างดีอย่าง Transformer อ่ะ มีความพับ มีความนู่นนี่นั่นนะครับโหแบบดีอะครับนะครับ ควรจะมีเลยนะครับ 38 in 1 นะครับ แล้วก็เก็บง่ายนะครับ เก็บง่าย นี่นะครับ มีความแบบ มีความคล้ายๆมีดพับนะครับประมาณนี้นะครับ มี2สีนะ มีสีดำกับสีเงินนะครับ สีเงินไม่ได้ถือมานะขออภัยนะครับ เป็นสีดำนะคุณผู้ชม เท่มากๆเลยนะครับ มีความเป็น mechanic นะครับนะ ดีมากๆ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ